ครับเลยบอยอ่ะ นี่ก็จะเป็นสะพานเขียวนะครับสะพานเขียวเหมือนเสื้อคนถ่ายนะครับเสื้อคนถ่ายนะสะพานเขียวนะ แต่ขาดวิกกี้ขาวอย่างเดียวนะเอาละครับไปแล้วรอบแรกนะครับเอาละ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับมาลุ้นกัน สถานที่ใหม่นะครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับกำลังดึงขึ้นไปครับดึงขึ้นไปครับ ดึงใจเย็นครับเอาครับน่าจะได้ปลาครับได้แล้วครับเห็นแล้วครับ มองระยะกล้องไม่เห็นครับต้องมองระยะใกล้ครับระยะใกล้นะฮะ มองระยะใกล้ครับดึงมาแล้วครับเอาแล้วครับ ได้มาแล้วครับได้มาแล้วครับเอาแล้วครับ
ตัวน้อย
โอ้โหนะครับลูกปลาลูกปลานะครับอ่ะเลี้ยงดีกว่าไม่ได้นะครับนะ อ่า อ่าโอเคครับโอเคเลยนะ อืมลุ้นกันไปนะครับ อ่า เก็บปลาเข้าถังก่อนครับอ่า อึ๊บ อ่านี่ก็จะเป็น อ่าดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับบรรยากาศนะ สะพานเขียวสะพานแดงนะครับสะพานแดงนะครับ อ่ามาอีกหนึ่งรอบนะครับ นะ ช่วงนี้ก็ ครึมๆแล้ว ครึมๆบรรยากาศก็เริ่มครึมๆมาแล้วนะครับนะ อ่ะมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูจากมุมสูงนะครับมุมสูงนะครับ มุมสูงนะครับอ่ะ ปึ๊บ เอาละครับมาลุ้นกัน เอาละครับมาลุ้นกันจะได้หรือเปล่านะครับ ตึงครับตึงคันนี้ตึงคันนี้ตึงคันนี้ตึงครับตึงตึงครับเอาละครับ มาเป็นกิโลครับคันนี้ลุ้นกันมาเป็นกิโลแล้วนะครับ ตอนนี้บ่าวนนท์ก็ยิ้มแล้วครับยิ้มแล้วปลาใหญ่มากครับอ่าผมก็ดีใจด้วยครับ ปลาโดเปล่าไม่รู้เนี่ย โอ้โห แน่นอนเลยครับตอนนี้ตัวใหญ่ครับสามนิ้วครับสามนิ้วนะครับ
กะละมังทางกะละมัง
อ่ากระมังนะตอนนี้ <laughs> อ่า โอเค ครับ
ผมเห็นมันดิ้นขึ้นเลยนะเมื่อกี้นี่
มาลุ้น อ่า อ่ามาลุ้นกันอ่า
มันตัวใหญ่มันสิดิ้นพวดเลยนะ
ครับ ครับอันนี้ก็สามนิ้วครับสามนิ้วได้อยู่นะครับดูเออนี่ครับอ่า
ปล่อยครับ
ปล่อยครับเล็กปล่อยไปครับเอาแต่ใหญ่ๆครับแต่ใหญ่เอาไว้ต้มครับต้มครับ อ่านะครับเออโอเคแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย ครับมาดูผลงานครับดูผลงานครับ ครับอ้าวนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วนะครับ อื มาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองหว่านอีกสักสักหน่อยนึงนะลองหว่านอีกสักหน่อยนึง นะ ตรงนั้นจะปลาเยอะครับช่วงนี้ตรงนี้นะปลาเยอะ
รอบที่สองพอได้อยู่
อ่า อ่าเพราะว่า เพราะว่าคนหว่านปลาเนี่ยเขาจะรู้สถานที่รู้ที่จะ ที่จะหว่านนะครับรู้ที่จะ อ่าตรงไหนปลาเยอะไม่เยอะยังไงครับจริงๆเราจะหว่านข้างข้างทางก็ได้ครับแต่ว่าเรา แต่ว่ามองแล้วบ่าวโน้ตบอกว่าปลาไม่ค่อยมีเหมือนสะพานครับและอย่างก็ ช่วงที่เรามาถ่ายถ่ายตรงสะพานหว่านตรงสะพานเนี่ยมัน พวกอ่าพวกเศษไม้พวกอะไรมันจะไม่ค่อยมีเหมือนตามข้างทางที่เขา ตกปลาแล้วเขาอ่า หว่านแหกันนะครับช่วงนี้จะดีช่วงนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าเศษขยะอะไรที่มันจะติดมากับแหมันก็ไม่ไม่มีเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้บ่าวโน้ตก็สำรวจสำรวจอีกทีสำรวจปลาว่าตรงไหนมันขึ้นครับ นะผู้มีประสบการณ์ในด้าน อ่าหว่านแหนะครับนะ โอ้อยาก อยากจะ หว่านเป็นเขาบ้างจังเลยเดี๋ยวต้องลองครับรอบหน้าผมต้องลองแล้วอ้าวแล้วครับไปรอบครับบ่าวโน้ตบานไปแล้วครับรอบนี้บานมากเลยครับรอบนี้บานมากเลย นะครับแถวแถวริมแถวริมนะครับลุ้นกันไปนะครับ เอาละเอาละ เชือกตึงครับเชือกตึงครับ เชือกตึงครับ เอาละครับไม่รู้เป็นไงบ้างนะครับ เอาละ รอบนี้เป็นไงครับอ๋อ รอบนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ รอบนี้เงียบครับเงียบครับรอบนี้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อืม
รอบนี้ก็ไม่ได้
รอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับอ้าวเดี๋ยวตัวใหญ่มาครับตัวใหญ่มาตัวใหญ่ต้องมานะครับ นะครับก็กำลังไล่อ่าเอาขยะออกก่อนนะครับตรงนี้เราก็เห็นคนเขามาหว่านแหบริเวณช่วงนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ไปแล้วนะครับน่าอาจจะ ไม่ได้ปลานะครับไม่ได้ปลา ไม่ได้ปลาแล้วเขาไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยครับเพราะว่า มันเป็นคลองน้ำที่กว้างใหญ่มากนะครับเป็นคลองน้ำธรรมชาติคลองน้ำเก่าแก่นะครับ นะครับก็
ตั้งที่กัน
มาคราวนี้เราย้ายฝั่งย้ายฝั่งนะครับ ย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ นะครับอ่ะแล้วก็บ่าวโน้ตก็จะดูสถานที่อีกนิดนึงนะครับ อ่ะถ่ายบรรยากาศไปอ้าวไหวรอบครับเออ
ไม่ครับ
เอาเกิดอะไรขึ้นครับผิดพลาดทางเทคนิคครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง เอาละเชือกพันกันโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ เชือกพันกันเมื่อกี้รีบไปหน่อยนะครับรีบไปหน่อย เพราะว่าผักตบชวากำลังเข้ามาก็เลยต้องรีบหว่านก่อนครับกลัวไปติดผักตบนะครับตะกี้ นะครับก็ระวังกันด้วยนะครับเวลาหว่านแหนะครับ เออเอาได้ปลาครับบ่าวโน้ตบอกได้ปลาครับไม่รู้ปลาอะไรปลาโดหรือเปล่าครับ เอาละครับเอาบ่าวโน้ตโอ้มารอบนี้มาเยอะเลยครับมาเยอะเลย ฟุกหรือเปล่าครับฟุกหรือเปล่าน่าจะฟุก
โอ้โห
รอบนี้บ่าวโน้ตบอกโอ
วานไม่ค่อย้แตกนี่
หวานไม่แตกนะครับแต่ได้ปลานะครับโอละเอาละครับรอบนี้มาครับมาแล้วไหลมาครับปลาเริ่มมาดีครับมาดีครับตัวนี้ นะครับเอาแล้วครับอือ
วานไม่ค่อยหวาน
ได้แล้วได้แล้วแต่รู้สึกว่าแหเราจะรู้สึกว่าจะ
มันจะดำ
อ่า
มาทางนี้มาทางนี้
โดนขี้ตมเยอะไปหน่อยครับขี้ตมนะเราไปดวน เราตามไปดวนนะลองไปดวน อ่าเดี๋ยวเราต้องย้ายกระมังเรามาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ละเออเราต้องย้ายกระมังฝั่งนี้ละนะเดี๋ยวให้ทาง บ่าวโน้ตอ่า
วานไม่ค่อยแตก
เคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ตัวเองก่อนนะ
ไม่เป็นไรเลย
<laughs> มาเดี๋ยวผมก็จะ
โอ้ยมัน
ช่วยเก็บ
ถ้ามันบ้านบานดีๆเนี่ยคักกว่านี้นี่
เมนนะครับ
เพราะว่ามันฟูไหม
ข้าวหวาน
มันถือฟู
บ่าวโน้ตบอกว่าถ้าหว่านบานดีๆก็ บานดีก็ก็โอเคได้เยอะนะครับแต่ว่านี่หว่านไม่บานครับพอดีเชือกพันกันนิดนึง ผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะครับไม่น่าจะได้ได้นะครับได้นะนี่ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
กำลังนะ เอาปลาดูรอบป่ะ
นะ
ปลาดูรอบป่ะ
อ่ะไปดูออกอ่ะ อ่าครับเอาละครับมีเทคนิคครับมีเทคนิค นะครับเอา อืม
เอา
ครับอ่ะโอเคมาดูผลงานกันนะครับดูผลงานกัน
เอาละเก็บปลา นี่
นี่นะครับดูผลงานกันอ่า ได้เรื่อยๆครับได้เลยครับเอาละครับนะ เอาละได้เรื่อยๆนะครับตัวใหญ่ตัวน้อยตัวปานกลางต้มกินได้เลยนะครับนะ อ่าเมนูก็เหมือนเดิม
จะทำปลาร้า
อ่าทำปลาร้าด้วย ปลาหมอดำปลาหมอคางดำนะครับปลาหมอคางดำนะต้องระวังกันอ่า มาดูผลงานนะครับอ่าได้นะครับมาแป๊บเดียวนะครับได้เยอะเลยนะครับ อ่า
อยากล้างแผลก่อน
อืม อ่านี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
โอ้ยแก่ตกน้ำ
ฮะ
แก่ตกน้ำ
คุณเจยัง
แก่รถกระบะนี่เนาะ
ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเรา ปิดกันแค่นี้ก่อนนะครับ